พี่แหม่มเลยเรื่องของการคอมเมนต์ของคน ซึ่งเกิดจากข่าวที่เอาไปลงคือบอกว่าจ๋าเนี่ยท้อง
AIS 5G ดาลี่สูตรเกลือ
โต๊ะแชร์มหาชน
ต้องการตัวช่วยผิวสวยในข้ามคืนใช่ไหม ลองใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยาสูตรกลางคืน พร้อมความเข้มข้นเสมือนมาร์ค10แผ่น ผิวดูกระจ่างใส ให้คุณตื่นเช้าพร้อมผิวดูชุ่มชื่นฉ่ำเด้ง ราคาพิเศษที่โลตัสถึง 30 มีนาคมนี้
We are fresh เราคัดความสดจากเกษตรกรโดยตรง คัดสรรคุณภาพเพื่อความสดอร่อย ผักผลไม้สดๆจากสวน เบเกอรี่ และอีกมากมาย We are fresh ที่ Big C เท่านั้น
จุดด่างดำเหรอ มาเพิ่มความ bright กับผิวด้วย
ใหม่ L'Oreal Glycolic Bright Serum ด้วยแรงบันดาลใจจาก peeling พลังไกลโคลิกช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้ถึง 57%รู้สึกผิวดูสว่างใสได้ทันที L'Oreal Paris Glycolic Bright Serum
เพราะเราคู่ควร
ยาย่าชอบลองทรงใหม่ๆ แต่ผมพันกันจนขาดร่วง ต้องแพนทีนผสานสูตรโปรวิตามิน เพื่อผมดูแข็งแรง ช่วยลดผมขาดร่วงได้ถึง 97%คราวเนี้ยจะทำทรงไหนก็มั่นใจสุดๆ แพนทีน
โต๊ะแชร์มหาชน
กะทิชาวเกาะ สถานีบริการน้ำมันพีที
ของจ๋ามีเรื่องอะไรบ้าง
ของจ๋าเนี่ยคล้ายๆพี่แหม่มเลยเรื่องของการคอมเมนต์ของคน ซึ่งเกิดจากข่าวที่เอาไปลงคือ